มาปิดท้ายเมนู tea time นะครับด้วยขนมหวานที่อัดแน่นไปด้วยผลไม้นะครับมันช่างชุ่มฉ่ำสดชื่นเต็มคำจริงๆนะครับกับทาร์ตผลไม้จะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ ทาร์ตผลไม้นะครับจะทำเป็นถาดใหญ่แล้วแบ่งชิ้นก็ได้นะครับวันนี้เราจะทำเป็นถ้วยเล็กๆมาเริ่มกันเลยจากการทำแป้งทาร์ตก่อนเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่200 กรัม ในอ่างตีนะครับเราจะตีน้ำตาล50 กรัมกับเนยนะครับ120 กรัม เราจะตีจนแบบเนยกับน้ำตาลรวมกันเป็นครีมไปเลยก็ใช้บี้ไปก่อน ค่อยเปิด นี่นะครับตีออกมาเป็นครีมแบบนี้เลยจากนั้นเนี่ย ใส่ไข่ลงไป1ฟองเกลือ1/8ช้อนชาประมาณหยิบมือเนี่ยใส่กลิ่นวานิลลาลงไปนิดหนึ่ง1ช้อนชาเพื่อที่จะไปช่วยดับกลิ่นคาวไข่นะครับน่าจะประมาณ3บีบ แล้วเราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนเอาไว้ลงไปผสมเลยนะครับ เราใช้มือเนี่ยช่วยเขาผสมก่อน เมื่อส่วนผสมเข้ากันนะครับก็เป็นอันพอเนี่ยเราจะมานวดให้เป็นก้อนนิดหนึ่ง เข้ากันได้ดีแล้ววิธีสังเกตว่ามันเข้ากันได้ดีหรือยังเนี่ยใช้ฝ่ามือเนี่ยดันเข้าไปถ้าเราไม่เห็นส่วนผสมที่มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดก็แปลว่าแป้งเราแบบได้ที่แล้วนะครับเราจะ เข้าแช่ในตู้เย็นก่อนใช้พลาสติกแรปแบบนี้เลย รีดให้เป็นแผ่นบางๆนิดนึง พักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย30 นาทีนะครับให้แป้งเขา firm ระหว่างที่เรารอแป้งทาร์ตของเราแบบให้เย็นตัวนะครับเดี๋ยวเรามาทำไส้กันเลยไส้คัสตาร์ดของเราเนี่ยเราเทนมลงไปในนี้เลย เราจะอุ่นนม ระหว่างที่อุ่นนมเนี่ยเราจะต้องมาแยกไข่แดงส่วนผสมของคัสตาร์ดจะใช้ไข่แดงอยู่3ฟองนะครับ เราจะตีไข่แดงกับน้ำตาลนะครับ75 กรัม ตีไข่กับน้ำตาล พอเป็นสีนวลปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปนะครับใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์50 กรัม แล้วก็ กลิ่นวานิลา1ช้อนชา เราจะตีแป้งกับส่วนผสมไข่ให้เข้ากันเลย เข้ากันเรียบร้อย นมร้อนๆนะครับเทมาใส่ชามผสมไข่เนี่ยต้องค่อยๆเทนะครับเพราะว่าถ้าเราเทปรึดไปเลยเนี่ยไข่มันจะสุกระหว่างเทเนี่ยคนไปด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไข่จะค่อยๆสุกขึ้นนะครับ และแป้งก็จะเริ่มทำงานทำให้ตัวคัสตาร์ดของเราเนี่ยมันข้นขึ้นนะครับ นี่ตอนนี้คัสตาร์ดทำงานแป้งทำงานไข่ทำงาน ต้องคนเนี่ย นี่ เนื้อคัสตาร์ด เมื่อแป้งทำงานแล้วคัสตาร์ดเราข้นแล้วนะครับ เราปิดไฟเลยนะครับ ใส่เนยลงไป 20 กรัมนะครับ มันจะเพิ่มความเงางามให้กับตัวคัสตาร์ดของเรา พักให้เย็นเลย วิธีการเก็บแช่ตู้เย็นนะครับ ให้เอาแผ่นฟิล์มเนี่ยแปะที่ผิวเขาเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาโดนอากาศโดยตรง ถ้าเขาโดนอากาศโดยตรงผิวหน้าเขาจะด้านนะครับ ให้เขาแนบกับผิวหน้าคัสตาร์ดนะครับ จากนั้นพักในตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบเลย แป้ง เย็นพร้อมแล้ว วิธีการรีดแป้งนะครับ แผ่นซิลิโคนแบบนี้ วางไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งแป้งออกเป็น3ส่วน คลึงให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ เอาถาดของเราวัดดู วิธีการก็คือว่าลงมืออย่างนี้ ดึงแผ่นซิลิโคนออก กดลง ส่วนเกินเนี่ยพาดออกไปนะครับ แล้วใช้ตัวไม้คลึงนะครับลูดไปเลย จากนั้นนะครับใช้ส้อมจิ้มก้นของแป้ง Tart เอาไว้ เวลาเขาโดนความร้อนเนี่ยเขาจะได้ไม่ฟูยกขึ้นนะครับ ระหว่างรออบเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำที่เหลืออีก2ถาด ต่อมานะครับจะเอาแป้ง Tart ของเราทั้ง3ถาดเนี่ยเข้าเตาอบเลยที่ 180 องศา วิธีการอบแป้ง Tart ที่ดีเนี่ย ใส่ถั่วลงไปด้วย ใส่ถั่วไปเพื่อให้น้ำหนักเขากดลงไปในก้นของแป้ง Tart นะครับ เวลาอบเนี่ยแป้งเขาจะไม่พองขึ้น ดันเข้าไว้ อบแป้งให้สุกนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที ผ่านไปแล้ว 18 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมว่าแป้งของเราเนี่ยโอเคละ เดี๋ยวออกมาปุ๊บ เอาตัวถั่วออกนะครับ แล้วก็เอาเข้าอบใหม่อีก 5 นาทีเพื่อให้แป้งมันเหลืองสวยทั่วกันนะครับ นี่ วันเวลาผ่านไป Tart ของเราน่าจะโอเคแล้ว ไปออกมาดูกันเลย ทิ้งเขาไว้ให้เย็นตัวก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใส่ไส้ต่างๆ นานา ตอนนี้ไปนอนรอก่อน โอ้ ตอนนี้นะครับ แป้งของเราเย็นเรียบร้อยแล้ว ตัวคัสตาร์ดครีมของเรา ตีคัสตาร์ดครีมให้เขาคลายตัวนิดนึง ทาแป้งด้วยตัวนี้ก่อน ตัวนี้เรียกว่า Apricot Glaze นะครับ ตัวนี้ผสมน้ำให้มันคล้ายๆลักษณะเหมือนน้ำเชื่อมก่อนนะครับ ตัก pastry cream นะครับ หรือว่าคัสตาร์ดครีมลงไป แบบนี้เลยนะครับ กัดเลย คำใหญ่มาก แป้ง Tart นะครับ มันกรอบ แล้วมันก็แบบร่วนด้วย กินกับคัสตาร์ดครีมมันๆแบบหวานๆมันๆ ตัดรสชาติแบบเป๊ะเลย กับตัวผลไม้รสเปรี้ยวที่เราเลือกมานะครับ เอาไปเสิร์ฟเลย รับรองว่าสวยงามสุดยอด รสชาติดี การได้จิบชาพร้อมกับกินขนมอร่อยๆ เป็นการสร้างทั้งความสุข ความผ่อนคลาย รับรองว่ามื้อนี้เนี่ยทั้งหวาน น่ารักและอร่อยสุดๆ เพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วอยากทำเมนู tea time ที่ทั้งน่ารักและอร่อยอย่างผมบ้างนะครับ เข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของแสงแดดพับลิชชิ่งดูแล้วแบบกิ๊บเก๋ถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราดูด้วยนะครับ #CIYwithNAN อย่าลืมว่าผมทำได้ เพื่อนๆก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ
New TV เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต